สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการรีเซ็ตเครื่อง Apple Silicon ที่เป็น M1 ตระกูลนี้นะครับ ไม่ว่าจะ M1 ซีรีส์ไหนก็แล้วแต่ครับ M1 M1 Pro M1 Max M1 Ultra นะครับ ใช้วิธีนี้ได้หมดเลย คือปกติถ้าเป็น Intel เนี่ยก็จะใช้วิธีที่ทุกคนน่าจะเคยใช้กันมา แต่พอเป็น Silicon เนี่ยเปลี่ยนวิธีนะครับ ถ้าเกิดใช้วิธีเก่า มันอาจจะติด Apple ID อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เวลาที่ คนที่ได้เครื่องต่อเราไปเนี่ย เวลาที่เขาเปิดเครื่องมาแล้วต้องการที่จะใช้เครื่องเนี่ยจะใช้ไม่ได้ครับ เพราะมันจะติด Apple ID เรา วิธีการก็คือ sign out Apple ID ก่อนนะครับ แต่ว่า sign out เนี่ยต้อง sign out ออกจาก 2 ที่ ตัวแรกเนี่ย sign out ปกติเลยครับ เข้าไปที่ Apple ด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ System Preference แล้วก็เข้ามาที่ Apple ID หลังจากนั้นครับจะมี Overview นะครับ แล้วก็จะมี Sign out ด้านล่างครับ เราคลิก Sign out นะครับ แล้วตรงนี้ถ้าอยากจะเก็บข้อมูลอยากจะทำอะไรก็เก็บไว้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพงก็ไม่คิดจะเก็บเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องล้างเครื่องอยู่ดีครับ เวลาล้างเครื่องเนี่ยก็จะลบ partition บน hard disk ออกนะครับ แล้วก็สร้าง partition ใหม่ขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็จะสะอาดหมดจดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย คนที่ได้ต่อไปเนี่ยเวลามาใช้งานเนี่ยก็จะไม่ติด Apple ID แล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้พอเรา sign out เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าหน้า Apple ID เนี่ยไม่ติด ID แล้วนะครับ อันที่2นะครับต้อง sign out ที่ตัว iMessage นะครับ เข้ามาที่หน้า iMessage ครับ แล้วทีนี้ตัว menu bar ด้านบนเนี่ยจะขึ้น Message มานะครับ เราคลิก Message เข้าไปที่ Preference นะครับ แล้วมันจะขึ้น Pop up มาอันนึงนะครับ มี General มี iMessage นะครับ เข้าไปที่ iMessage แล้วก็จะมี Sign out ครับ กด Sign out มี Pop up อีกครั้งหนึ่งกด Sign out ออกมา พอกด Sign out เสร็จเนี่ยจะเห็นว่าตัว iMessage เนี่ยจะให้เรากรอก Apple ID นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีให้กรอกเนี่ยแปลว่าตรงนี้เรา Sign out เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ต่อไปครับ เรากดปิดเครื่อง shutdown ได้เลยนะครับ ทีนี้พอปิดเครื่องเสร็จเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าเราจะกดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากที่เรากดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้นานมากๆนะครับ ตัวเครื่องจะมีเมนูนี้ขึ้นมาให้เลือกครับ เมนูแรกจะเป็นการเลือกบูตจากฮาร์ดดิสก์ของตัว Mac นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกอีกอันนึง ซึ่งมันจะเป็นคำสั่ง Option ครับ ตรงนี้เราเลือก Option แล้วกด Continue ได้เลยครับ ตัวเครื่องจะบูตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเลือกคำสั่งมีเมนูขึ้นมาให้เราเข้าไปจัดการ setting ค่าบางอย่างได้นะครับ หลังจากที่เลือก Option มาตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกเมนูนะครับว่าเราอยากจะเอาภาษาอะไร ก็แล้วแต่เลยครับ เลือกภาษาไหนก็ได้ แต่ว่าอย่างตัวพงเนี่ยพงถนัดเมนูภาษาอังกฤษเลือกภาษาอังกฤษมานะครับ แล้วแป๊บหนึ่งเนี่ยครับตัว Mac จะเข้าสู่หน้าเมนู Mac OS Recovery นะครับ แล้วหลังจากการเข้าสู่ Mac OS Recovery ตรงนี้จะมีตัว User ที่เราสร้างใน Mac OS เนี่ยเวลาที่เราใช้ปกตินะครับ เราก็เลือกตัว User ที่เป็น Admin นะครับ หลังจากนั้นมันจะถาม password ที่เราล็อกอินเครื่องเนี่ยครับ เราก็ใส่ไปได้เลย เสร็จแล้วตรงนี้แหละครับคือหน้าที่เราต้องการนะครับ จะมี 4 คำสั่งคือ Restore from Time Machine Reinstall Mac OS Safari แล้วก็ Disk Utility นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเข้า Disk Utility แล้วก็กด Continue ครับ หลังจากเข้าหน้า Disk Utility นะครับ เราเลือก Hard Drive ของตัว Mac นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือ เลือกให้ถูกอันนะครับ ด้านบนสุดเลยที่เขียนว่า internal หลังจากนั้นเรากด erase นะครับ กด erase เสร็จเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกครับเป็นอะไร ตรงนี้ด้านบนเนี่ยตัว name ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตรง format เนี่ยเลือกเป็น APFS นะครับ อย่าไปเลือกอย่างอื่น APFS ก็จะเป็น format ที่ Mac ใช้ หลังจากนั้นเราเลือก erase Mac ได้เลยนะครับ แล้วก็ erase Mac and restart หลังจากนั้นตัวเครื่องจะ restart ครับ แล้วก็พอมันบูตใหม่เสร็จเนี่ย ตัวเครื่องก็จะเป็นตัวเครื่องที่พร้อม setup ใหม่นะครับ แล้วก็จะไม่ติด Apple ID เราด้วยครับ ทีนี้ตัว Mac เนี่ยก็จะพร้อมสำหรับการส่งต่อให้คนอื่นแล้วครับ แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อ Mac มาแล้วใช้งาน Mac แล้วคิดว่าสเปคมันไม่ถูกใจหรือว่าประสบการณ์การใช้งานไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดซื้อกับ Apple Store สามารถส่งคืนได้ภายใน 14 วัน แล้วก่อนส่งคืนเนี่ยครับให้ใช้วิธีนี้เลยครับ มันจะไม่ติดอะไรเลยครับ พอเครื่องส่งไปถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาเปิดมาเขาเจอหน้าเครื่องที่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยวิธีนี้นะ เจ้าหน้าที่เขาเจอหน้าเครื่องที่พร้อม setup แบบนี้เขาก็จะไม่ต้องตรวจสอบสำหรับการใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ติด Apple ID เขาก็จะ confirm การคืนเงินให้เราได้เลยครับ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ แล้วก็ตอนนี้ครับพอเรา รีเซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่ติด Apple ID ด้วยครับ อย่าง Mac Studio หรือว่าเป็น iMac นะครับ เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกเราครับว่าให้เปิดตัว Trackpad หรือว่าตัว Magic Mouse นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่ออัตโนมัติสำหรับการเชื่อมต่อครั้งแรกครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้setup เครื่องได้ปกติครับ แต่ถ้าเกิดเป็น MacBook ก็จะเข้าสู่ขบวนการที่จะใส่ Apple ID หรือว่าเซตค่าต่างๆ เพื่อที่จะเปิดตัว Mac OS ขึ้นมาแล้วก็ลงโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาวิธี reset ตัว Mac ที่เป็น Silicon M1 นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันคลิปสุดท้ายครับสำหรับการ setup Mac แบบง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้ Time Machine นะครับย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ หรือว่าเวลาต้องการจะเอาเครื่องเนี่ยส่งซ่อมนะครับแล้วเราไม่มีเครื่องใช้แล้วแน่นอนครับเวลาส่งซ่อมเนี่ยบางทีข้อมูลหายหรืออาจจะต้องหายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด backup ด้วย Time Machine ได้เนี่ยก็สะดวกครับสำหรับคนที่ไม่มี Mac 2 เครื่องเนี่ยมี Mac เครื่องเดียวการใช้ Time Machine เป็นอะไรที่สะดวกมากๆครับแต่ว่าเราจะต้องมี Hard Drive 1 ลูก แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Solid State Drive ประเภท SSD เนี่ยน่าจะทำให้มันได้ความรวดเร็วมากๆ ยิ่งสะดวกขึ้นไปอีกครับยังไงเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันอีกทีครับ